มาค่ะกินขนมจีนน้ำยาป่า แล้วก็มี ตีนไก่ด้วย
โอ้มีตีนไก่ด้วยเหรอ
<laughs> อร่อย มีตีนไก่ด้วยค่ะอร่อยอร่อย
โอ้ แซ่บหลาย ดูสิ
ขออนุญาตกินมือนะคะอร่อยมันมันอร่อย
ตีนไก่อวบอวบ อวบอวบ
อร่อยค่ะอร่อย
อืมอ่ะ อือหือ อืม
แซ่บ โอ้ยทำไมมันเน่ามะเขือเน่า
อืม
มะเขือมาอีก มันลูกใหม่
อือหือ ตีนไก่ไม่ธรรมดาเพื่อนๆ
ดับเบิ้ล
กระดูกแข็งด้วย
ตัวมันใหญ่
อืม กระดูกแข็งตีนไก่ อืม
เอาผมกิน
ต้องเอาซ่อมต้องเอาซ่อมมา ไม่ต้องเอาซ่อมมาได้นะ
อืม
ขนมจีนครับขนมจีน วันนี้ ไม่ค่อยกินเลยแล้วกระดูกตีนไก่ติดคออีก เนี่ยเพื่อน ขนมจีน ตีนไก่
น้ำยาป่า
นะ เท้าไก่ ต้องเรียกสุภาพหน่อยเรียกเท้าไก่นะครับอ่ะ
ตีนอะไรไม่ต้องแสบ
อือหือ นี่มะเขือ
อืม
อือหือ อร่อยอร่อย โอ้อย่าโดดแรงนะ โดดเสร็จปุ๊บเส้น
หลับตาอยู่
ขนมจีนสะบัดปุ๊บน้ำพริกเข้าตา
หลับตา
เนอะ ไม่ไหวกระดูกเยอะ ขนมจีนครับเพื่อนๆเนี่ยมา อื้อหือ
หมูทอดก็มีค่ะหมูทอดก็มี
อืม หมูทอด
อร่อยหมูทอดอร่อยนะคะลองกิน
หมูครึ่งแดด
อืม ไม่ใช่หมูแดดเดียวนะหมูครึ่งแดดเพราะว่ามันครึ่งวัน
อืม ขนมจีน
กินง่ายค่ะเพื่อนๆกินง่าย
อืม เนี่ยยังเนี่ยยังหม้ออีกหม้อหนึ่งยังเหลือเนี่ยแต่ขนมจีนตอนนี้ยังเหลือเนี่ยขนมจีน
อืม กินได้อีกพรุ่งนี้
ตีนไก่เนี่ยมันอ้วนนะเนี่ยตีนบวมๆ <laughs> กินไก่อ้วนนะครับมันบวม
ไม่ตอนแรกมันไม่อ้วนนะ
ฮะ
พอหนูไปต้ม มันทำไมผองขึ้น ไม่เคยทำน้ำยาตีนไก่
กระดูกเยอะเหลือเกิน
หนูกัดตรงตรงกลางไม่ได้เลยเพราะว่าฟันหนูอะ
อืม
ฟันหนูตรงกลางไม่มี
กี่นาทีแล้วเนี่ยหกนาทีแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยว กี่นาทีแล้วดูก่อน เอาแปดนาที หกนาที อีกหน่อยอีกหน่อยเพื่อนเพื่อน อืมไม่เอาละอืม เลียด้วยเอาเลียเลียให้หน่อย <laughs> กินเสร็จแล้วก็เลียเลียเอาเลียนิ้วให้หน่อย เลียนิ้วไม่พอทำความสะอาดนิ้วต้องให้เพื่อนเลียให้ด้วย จบแล้ว แปดแล้วอ้าวฝากเพื่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ